ถ่ายรูป เบนกูซื้อมาว่าแหลกมึงกูเนี่ยโต๊ะแล้วน่ะ
อ่าได้คืนเหรออ๋ออันนี้เคมเครื่องใหม่
เออเพิ่งใหม่อ่ะเพิ่งเอามาใหม่แล้วกูทำตก
มึงนี่นะมึงเอาลูกมึงโยนใส่หูมันดีๆแล้ว
ก็ดีกว่ากูอ่ะกล้องกูล้าวอ่ะ
เครื่องใหม่มึงแล้วกูก็ไปทำตกอีกอ่ะ
ไม่แล้ว
ยังงงอ่ะ
มีการพากยกกำนะเราแต่งต่อค่ะ
กลัวแล้ว กลัวนางก่อน
ตัดแรกตัดแหวนสักก็ได้
กาดหลวงนะคะ
สั้นเลย
เบนเดี๋ยวกูแต่งให้เอาเลย
เพิ่มขึ้นเรื่อย
เปิดโม
โอ้ยเปิดเมงเนี่ย
คนละพา
เปิดแมง
ๆคนห้าคนห้าอย่าป้อนอ่ะ สามสิบปลายว่ะ
ตายตายตายขนาดฝนตกนะพระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่อะ
ว่าละกูฮ้อนหนวก
ห่อนห้ามวับวับวับอี อีนิมกูก็น่าคล้ายเป็นว่าอีนิม
ยัง
เนี่ยเม็ด
กูกำลังขวางอันแรกกูไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น
เขา
ขวางกาก
จริงๆก็อยากคว้างให้มันลงหัวจบ